ว่านะฮะถูกอีกฝ่ายเนี่ยเอาปืนมาข่มขู่นะครับเนี่ยนะฮะเหตุเกิดแถวย่านหมู่บ้านเมืองเอกปทุมธานีเนี่ยนะครับเอาเดี๋ยวไปดูคลิปนะ
ตกใจ ประมาณนี้
นี่นะครับ คือหนุ่มไรเดอร์เนี่ยตอนหลังพอเจอปืนเนี่ยไปหลบอยู่ตรงหลังแฟนสาวของคู่กรณีนะครับ แล้วก็ เอ่อรีบขี่รถหนีนะ เพราะว่าอีกฝ่ายมีปืนนะครับ
อืม
เขาก็เอาคลิปเนี่ยไปร้องแสงในต้องรอดนะ ชื่อนายคุ้มคุณอายุ สี่สิบห้า ปี บอกเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนตัวเองขี่รถไปรับอาหารตามออเดอร์ลูกค้าระหว่างนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่ตามหลังมา
นี่เสร็จแล้ว เค้กหมู
โดยมีชายหญิงคู่หนึ่งนะฮะ โดยเอ่อ อีกฝ่ายเนี่ยมาตะโกนด่าผม ผมก็เลยตะโกนด่ากลับด้วยความโมโหนะครับ และหลังจากนั้นก็มีการจอดรถมีปากมีเสียงทะเลาะกัน แต่ว่าอีกฝ่ายเนี่ยกลับชักปืนมาขึ้นลำขู่ผมนะฮะ ด้วยความหวาดกลัวผมจึงไปหลบหลังแฟนสาวของคู่กรณีที่นั่งอยู่ตรงรถ แล้วก็หลังจากนั้นก็ขี่รถแยกย้ายกัน เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
งานออเดอร์ให้เสร็จแล้วก็ไปที่สพรังสิตจอดอยู่เขาก็ตะโกนว่าผม หนึ่งครั้งรอบแรก ผมก็ไม่ได้อะไร แล้วเขาก็ต๊อกไฟต๊อกไฟต๊อกไฟใส่ผมตลอดทางเลย ทีนี้ผมก็มองดูงานปุ๊บ ผมก็เลยขี่รถออกไปแล้วมันก็
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูภาพ เค เค Park กันหน่อยใกล้จะราบเป็นหน้ากลองใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่าทหารเมียนมาทิ้งระเบิดหรือถอนอาคารมากกว่าร้อยหลังแล้วนะคะแล้วก็ยังเหลืออีกกว่า สี่สิบ หลังตอนนี้ก็เร่งดำเนินการเช่นกันไปดูภาพกันหน่อยค่ะ ทิ้งระเบิดรายวันล่าสุด เค เค Park เพิ่งทิ้งระเบิดเพิ่มไปอีกสองครั้งตามการสังเกตการณ์ของทีมข่าวในพื้นที่นะคะซึ่งจากข้อมูลทหารเมียนมาเนี่ยร่วมกับกองกำลังกะเหรี่ยงระเบิดทำลายสิ่งปลูกสร้างอย่างต่อเนื่องเลยที่เมือง เค เค Park ประเทศเมียนมาระเบิดทำลายไปเนี่ยกว่าร้อยหลังแล้วตอนนี้เขาบอกว่าที่เหลือเนี่ยประมาณสี่สิบกว่าหลังเท่านั้นนะแล้วดูสภาพคุณผู้ชม เหลือแต่ซากจริงๆนะคะส่วนทางฝั่งไทย ถามว่าเราได้รับผลกระทบไหมก็ได้รับผลกระทบอยู่บ้างเศษเหล็กเศษปูนปลิวมาตกใส่บ้านเรือนประชาชนนะคะเสียหายเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะขณะที่เรื่องนี้นายกอนุทินเดินทางไปที่จังหวัดตากไปพบกับเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยร่วมกันสังเกตการเรื่องของการส่งชาวอินเดียหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนที่ถูกหลอกมาทำงานเป็นแก๊งสแกมเมอร์เดินทางกลับประเทศแล้วก็รับฟังสถานการณ์เรื่องของการจัดการบุคคลเข้าเมืองผิดกฎหมายในพื้นที่อีกด้วยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตากนี่คุณผู้ชมนอกเหนือจากนั้นค่ะสำนักงานอัยการสูงสุดส่งผลสรุปการส่งตัวนายเฉอจื้อเจียงหรือว่านายแสจื้อเจียงผู้อยู่เบื้องหลังอาณาจักรแก๊งสแกมเมอร์และบ่อนคาสิโนออนไลน์ขนาดใหญ่โดยเฉพาะที่เมืองชเวโกโกวันนี้ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาถึงที่สุดยืนตามศาลชั้นต้นอนุญาตให้ดำเนินการส่งตัวได้ใน เก้าสิบ วันข้อมูลทางการจีนยังระบุด้วยนะว่านายเฉอจื้อเจียงเนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลังเว็บพนันออนไลน์ สองร้อยสามสิบเก้า แห่งมีเงินหมุนเวียนจากการชักชวนคนจีนแล้วก็ทั่วโลกไปเล่นเนี่ยรวมกว่า สองพันเจ็ดร้อย สองพัน ขออภัย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า พันล้านหยวนค่ะคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็มากกว่า สิบสอง ล้านล้านบาทมีส่วนในการสร้างเมืองชเวโกโกแล้วก็มีหุ้นส่วนในบ่อนคาสิโนสองแห่งในเมืองด้วยมาดูภาพรวมกันหน่อยนะคะผลการระดมกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ในช่วง สิบสาม วันที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงแล้วเลือกมาที่สำคัญนะคุณเกณฑ์คุณผู้ชม
ครับ
สามารถจับกุมคดีใหญ่ๆได้ถึง เก้าสิบ คดีค่ะคดีฉ้อโกงออนไลน์สิบสี่
นี่เห็นไหม
ประเทศ สองพันห้าร้อยแปดสิบ คดีแล้วก็มีการเสนอปิดกั้นเว็บพนันออนไลน์รวมแล้วกว่าสามหมื่นแปดพันเว็บไซต์ติดตามเงินคืนผู้เสียหายไปได้แล้วกว่า
เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเมื่อกี้ เอาแค่แค่นี้ก่อนนี่แล้วก็
สามร้อยสิบสอง ล้านบาทก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าเร่งปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ให้
นะมาดูได้สวยไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูจัดเรียงตรงนั้นนึง
เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ใครที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยถึงบอกว่าต้องไปแจ้งความเอาไว้เรื่องของการติดตามทรัพย์มาคืนผู้เสียหายเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดตำรวจเขาได้ยึดทรัพย์กลับมาแล้วเนี่ยเขาจะเฉลี่ยคืน
ค่ะ
ระหว่างอบรอ
นะครับอ่ะไปดูที่
นะ
อยุธยาคุณผู้ชมงานนี้ต้องบอกว่า
อย่าดูตรงนี้เลย
เด็กเตะบอลแต่ว่าผู้ใหญ่เตะกันครับเขามีแข่งฟุตบอลเด็กนะครับ
เป็นนี่ ตรงนี้ก็เป็นพวกของทอดอะไรแบบนี้เนี่ย
รุ่นเล็กกว่าของเราอีกนะ อายุไม่เกินสิบเอ็ดขวบนะแล้วก็เดี๋ยวกองเชียร์ที่เขาขับรถเก่งก่อนนะแล้วพอกระเถิบมาถึงขั้นยกพวกนะรุมกันเลยครับ
เป็นเกี๊ยวกุ้ง แล้วก็ เกี๊ยวไก่เกี๊ยวหมูปะตาม เลย ก็ที่จะทอดกุ้ง นี่เดี๋ยวใส่นี้ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นน้ำมัน แล้วก็ตรงนี้เป็นทางลัดนี่ ถ้าเกิดทางแบบนี้ก็เป็นไฟ
ก็จะมีผู้เห็นเหตุการณ์คุณผู้ชมเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับว่ามีชายเสื้อดำอย่างน้อยสองคน
นี้เราจะทอดอันนี้จะเป็นพวกเกี๊ยว อันนี้เกี๊ยวกุ้ง
วิ่งทำร้ายนาย
อันนี้เกี๊ยวกุ้ง
ทักพลครับอายุยี่สิบแปด
ใกล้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 
ฮะ
ปี
ใกล้ใกล้
เกี๊ยวกุ้งแข็ง
คือคนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บไปที่ศีรษะแล้วก็แขน
ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ โอเค
แล้วก็ไส้กรอกแล้วก็อันหนึ่ง
ขวาเย็บไปเจ็ดเข็ม เหตุการณ์เกิดขึ้นในงานแข่งฟุตบอลสามกลุ่มครับ
แรง อันนี้เกี๊ยวไก่
รุ่นอายุไม่เกินสิบเอ็ดขวบ
อันนี้ก็เกี๊ยวไก่
จัดกันที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สามกลุ่มนี้
อันนี้เป็นอะไ
มีชื่อ
ชื่อวัด อ่าชื่อวัดสามตุ่ม ตีกันนะครับแล้วก็เห็นบอก
แบบจะทอดก็เป็นอันนี้สองกัน
ไล่ตะลุยบอลกันเนี่ยวิ่งไปถึงหน้าเมรุ
ปลาตั้งโกแล้วก็อันจิ๋วนี่
วิ่งกันทั่ววัดนะ
สามารถหลุดออกมาได้ด้วย
วนกันไป แล้วก็ไปถึงหน้าเมรุแล้วสุดท้ายก็แยกย้ายหลบหนีกันไป
ไส้กรอกนี่
สร้างความแตกตื่นให้กับคนที่มาชมการแข่งขันนะครับ
ดู นะ
เพราะว่าคือในมุมหนึ่งเนี่ยมันก็มีผู้ปกครองเดินทางไป
นี่ โอ้
ก็เป็นงานใหญ่ของอำเภอนะครับ ทีนี้น้องสาวของผู้บาดเจ็บชื่อนางสาว
อันนี้ก็ดูเลยจะเป็นหมูอันนี้เป็นไส้เป็ด
ทัศกา
<laughs> รู้ได้เลย
นัท นัทธิกาอ่าบอกว่าระหว่างการแข่งขันเนี่ยทีมของผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกทางฝั่งคู่แข่งนำอยู่หกต่อศูนย์
อันไหนทอดบ้างนะ ไม่รู้แหละใส่ไปหมดเลย <laughs> ไม่รู้ว่าอันไหนทอดบ้าง
กองเชียร์ฝั่งนั้นเนี่ยเริ่มจะหงุดหงิดฟึดฟัดฟึดฟัดจนเกิดมีปากเสียงกับกองเชียร์ที่ได้
ดู ป้ายฉัน
โค้ชของทีมนู้นน่ะกล่าวว่าชายเสื้อดำพร้อมพวกมาที่สนามฟุตบอล
แล้วก็
และหนึ่งในนั้นก็เข้าไปชกต่อยรุ่นพี่รุ่นน้องของตนเอง
ที่อบไว้ไหม้แล้วมั้ง
ทีนี้พอ
ฮะ
ที่อบไว้อะ
คนเนี่ยเห็นก็เลย
ใช่เลยเร็วทุกคน
เอ่อโดนกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยทำร้ายไปด้วยครับ
นี่มันจะเป็นความร้อนแบบร้อนนิดนึง เค้กมาแล้วจ้านี่ทุกคนนี่เป็นเค้กนะก็จะเป็นไส้บลูเบอร์รี่แล้วก็ทุเรียนอันนี้รสแบบใหม่เลยรสแบบโค้ก โค้กกับ โค้กเค้กเลยแล้วก็ทุเรียนส้มสตรอเบอรี่นี่ก็โค้กเหมือนกัน
เต็ม
ฮะ
เปิดไฟ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่คะต้องเปิดไฟ
นี่นะพี่ชายของเธอก็เลยได้รับบาดเจ็บไปเย็บไปเจ็ดเข็ม
ให้ ดูจะได้สว่าง
นะเจ้าหน้าที่ไม่ได้เชียร์ฝั่งไหนเป็นพิเศษเลยนะ
นี่เดี๋ยวเรา
ห้ามเป็นจะห้าม
ก็ มาขึ้นด้านบนหรือด้านล่างดี
เหตุการณ์นี้ครับทำให้การแข่งขันต้องยุติ
เมื่อกี้ เค้กอะเราต้องไว้ด้านบนหรือเปล่า
แล้วก็สร้างความเสียหายต่อการ
หรือด้านล่าง
เออ
จัดงานมูลค่ากว่าห้าหมื่นบาท
นั่นมน
ด้านบนโอเคเด้นกันนี่
ส่วนอาการผู้บาดเจ็บล่าสุดก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยมีอาการคลื่นไส้แล้วก็เวียนศีรษะ
เป็นพวก เค้ก
ตอนนี้ประเด็นคือตำรวจยังจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยยังไม่ได้
ทุเรีย นทุเรียนกลิ่นหอมนี่
คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำกันหน่อย
นี่
เดี๋ยวเราจะไล่ไปนะ ตั้งแต่ทางภาคเหนือมาถึงภาคกลาง ที่ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนอย่างหนักเลย ภาคเหนือพาไปดูภาพรวมในพื้นที่จังหวัดลำปางกันหน่อยนะคะลำปางนี่ภาพมุมสูงให้ดูแบบนี้
นี่ทุกคนแล้วก็ต้องต้องจัดด้วยนะ
พื้นที่ตำบลแม่ปะอำเภอเถินนะคะ
นี่เราจะใช้ที่ตักไว้ตรงนี้
น้ำป่าจากดอยแม่ปะค่ะท่วมหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านแม่ปะทอง ภาคเหนือ
นี่
ถนนสายหลักที่จะเข้าพื้นที่ตำบลสมายน้ำป่าก็ล้นมาเหมือนกันนะคะ
ทอดเสร็จแล้ว
มีรถบรรทุกรถยนต์รถ
ก็จะเอาขี้ขี้มาขี้หนึ่ง
รถกระบะยกสูงอย่างเงี้ยจะผ่านได้
คิดว่าอันนี้อันไหนขี้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็มีการนำเรือมาให้บริการประชาชน ให้การเดินทางออกนอกหมู่บ้าน
เออ นี่
ขยับมาที่สุโขทัยกันหน่อยนะคะ เขตเศรษฐกิจย่านการค้าของเทศบาลเมืองสุโขทัยสภาพเป็นแบบนี้
เอาอันนี้
น้ำท่วมเต็มไปหมดเลยฝั่งตะวัน ที่โดนน้ำท่วมหนักเลย รวมถึงในพื้นที่ของชุมชนคลองโพน้ำจากคลองลาดลำพันเอ่อท่วมเป็นวงกว้าง
ไส้กรอก สามารถมาอุดหนุนร้านฉันก็ได้นะจ๊ะ
น้ำสูงเนี่ยเฉลี่ย
ร้านฉัน
สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ก็ต้องมีการเร่งระบายน้ำลงแม่น้ำ
เอาอันเล็กนี่อันเล็ก ด้วยอันเล็ก
ส่วนน้ำท่วมหน้าโรงพยาบาลสุโขทัยตอนนี้เนี่ยน้ำยังคงท่วมขังสูงนะคะ
อันนี้อันนี้คือไม่รู้ เป็นเกี๊ยวไก่
ผู้ป่วยเดินทางไปรับการรักษาเนี่ยก็ยังเดินทางไปกันเยอะอยู่
ไม่กรอบตัวนี้ด้วย
โรงพยาบาลขอความร่วมมือถ้าเกิดว่าท่านใดมีอาการไม่รุนแรงหรือว่ารอการรักษาได้
นี่อันนี้ไข่เค็มลาวานี้เราจะถั่วดำ นี่
อยากจะให้เดินทางมาที่โรงพยาบาลสัปดาห์หน้า
ดูนะ
ส่วนผู้ป่วยอาการหนักหรือมีเหตุฉุกเฉินให้ไปที่โรงพยาบาลศรีสังวรได้
ใส่ให้หมดเลยดีกว่า
ขยับไปดูระดับน้ำในเขื่อนภูมิ่พลค่ะ
นี
ตอนนี้ปริมาณน้ำเขื่อนเต็มความจุกักเก็บ
อันนี้เดี๋ยวค่อยนี่
ต้องมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำแบบขั้นบันได
เวลาใครซื้อนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู
ตั้งแต่วันที่หกพฤศจิกายนเป็นต้นมาไม่ให้เกินวันละหกสิบล้านลูกบาศก์เมตร
อีกรอบหนึ่งนี่ เปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งเลย
โดยมวลน้ำจากเขื่อนจะถึงเขื่อนเจ้าพระยาอีกประมาณแปดถึงเก้าวันต่อ
นี้ด้วย นี่อันนี้เป็น
เกี๊ยว
จากนี้
ไก่
ซ่า
นะคะ
ใช่เกี๊ยวไก่
ส่วนที่นครสวรรค์ชาวบ้านชุมชนบางปรองอยู่ที่หมู่หกตำบล
นี่อันนี้คืออะไรนะ แบบเนี้ย
ซาลาเปาติ่
นครสวรรค์ออกอำเภอ
ไม่ใช่ซาลาเปา
มซำ
เมือง
มันเป็นเหมือน
สี่ร้อยสามสิบ
ติ่มซำ
มะพร้าวอ่ะใช่ไหม
ครัวเรือนก็เดือดร้อน
มะพร้าวติ่ม
โดนน้ำท่วมมานานเกือบสองเดือนแล้ว
เอาคุณลูกค้ามาแล้วเหรอ
บึงบอระเพ็ดและแม่น้ำเจ้าพระยาล้นมานะคะ ตอนนี้เดินทางข้าม
ปิดให้สิ
ข้าวต้มซุป
เขื่อน เดินทางด้วยเดียวเลย
เอาไหม โอเคบ๊ายบายก่อน
แล้วในแง่ของน้ำเหนือที่ไหลลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาเองก็เพิ่มระดับสูงขึ้น
อ่าคุณลูกค้าคนแรกค่ะเอาอะไรเหรอคะ อ่า
มันก็เลยมีพื้นที่
คุณที่ถ่ายกล้องเอาอะไรเหรอคะเดี๋ยวเลือก
น้ำท่วมเนี่ย กระจายกันไป
โอเคค่ะโอเค
น้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างที่หัวเมืองชัยนาท
เอาเป็นจานนี้เนาะ
จังหวัดสิงห์แล้วก็มโนรมพื้นที่ที่โดนน้ำท่วม
โอเค
กว้างมากเลยนะครับ
เอาถ่ายพี่ถ่ายด้านหลัง
ร้านค้าร้านออกกำลังกาย เปิดท่วมสูงประมาณสัก